คิดไอเดียขึ้นมาใหม่บอกว่าจะทำยังไงให้น้ำบูดูเนี่ยสามารถที่จะเก็บไว้ได้หลายวัน สามารถที่จะส่งออกขายไปยังต่างอำเภอต่างจังหวัดได้ ก็เลยทำเป็นน้ำบูดูแบบสำเร็จรูปแบบแห้งขึ้นมา ตอนแรกก็คือ ทำกันภายในครอบครัวนะครับ หกเจ็ด คน หลังจากนั้นก็มีการ รวมกลุ่มกันมา ก็มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นสินค้าโอท็อปในหมู่บ้านกำลังโด่งดังอยู่ตอนนี้ก็คือน้ำบูดูข้าวยำสำเร็จรูป คิดไอเดียขึ้นมาใหม่บอกว่าจะทำยังไงให้น้ำบูดูเนี่ยสามารถที่จะเก็บไว้ได้หลายวัน สามารถที่จะส่งออกขายไปยังต่างอำเภอต่างจังหวัดได้ ก็เลยทำเป็นน้ำบูดูแบบสำเร็จรูปแบบแห้งขึ้นมา นะครับแล้วก็ได้ต่อยอดออกมาเป็นน้ำบูดู หลายรสชาติ ตอนนี้มีรูปแบบหลายๆชนิดที่ทำส่งออกมานะครับ ก็ ขอขอบคุณทางกรมการค้าภายในนะครับที่ ได้ส่งอาจารย์ครูใหญ่มาวันนี้ให้ความรู้กับพวกเรา ทำให้พวกเรากลุ่มน้ำบูดูข้าวยำสำเร็จรูปนะครับได้นำไปประยุกต์ใช้ สามารถที่จะต่อยอดสินค้าของเรานะครับให้เป็นที่แพร่หลายให้รู้จัก กว้างขวางยิ่งขึ้น ต้องขอขอบคุณนะครับกรมการค้าภายในเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้จัดโครงการดีๆแบบนี้อีกขอขอบคุณครับ